ไหนวะน่ะ
เพิ่งแข่งทีเดมาแต่มันหาย
แหกปาก
ไอ้เหี้ยกูควรสั่งไฟอ่ะ
<laughs> นี่ไง ซี เอส ไง
อยากเล่นอยู่เหมือนกันเลยปะล่ะ
นี่ไงเนี่ยรอพี่ก๊อฟเนี่ยรอพี่ก๊อฟเนี่ยมาไป
ได้เอ็กเอ็กเอ็กเล่นก่อนเกมสองเกมนะพี่เข้าไปเมืองมิดก่อนเดี๋ยวไม่ได้เข้าเมืองเลยช่วงเนี้ยเพราะว่าซ้อมเยอะ
ได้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 พี่
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกมาเล่นด้วยแต่เล่นด้วยเล่นเล่นแน่ๆเออเออ
จัดไปจัดไปจัดไปพี่ ดูแลสุขภาพด้วยพี่
โหลดโหลดเฟซอินโหลดเอซี่หมดละพร้อมเล่นพร้อมเล่น
ได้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 
เออเออเออ หลังให้ดูไม่เงียบเออน่าจะต้องดูช่องเฟิร์สครับช่องโตเฟิร์สน่าจะมีครบหมดแต่ช่องผมมันไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากเปิด stream เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเปิด stream ผมกลัวเนี่ยผมแบบว่าผมไม่ตั้งใจเล่นแบบว่าผมโฟกัสหลายอย่างผมชอบแบบเออเดี๋ยวให้มามองฉันเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เลยเลยปิดดีกว่าแบบว่าแมปแมทที่ต้องเมมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะปิดอีกวันเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอคุยก่อน ขอขอคุยก่อนเพราะว่าอยากให้คุยว่าอยากให้มันเล่นเต็มที่ไปเลยแบบว่าถ้าไหนๆก็แข่งแล้วว่าถ้าเลิกจะลงแข่งแล้วว่าอยากเต็มที่อ่ะก็เล่นเต็มที่ไปเลย ถึงเวลาจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังแบบเอ้ยเฮียแม่งกูเล่นแล้วแบบอย่างเงี้ยกูเล่นแล้วแบบไม่เต็มที่กูเล่นแล้วแบบเฮ้ยกูกระตุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นไงเลยคุยกัน ใช่ครับก็เลยคุยกันว่าเออเฮ้ยไอ้มึงมึงปิดไอ้นี่ไปเลยปิด stream ไปเลยค่อยค่อยขึ้น stream ย้อนหลังให้ดูไหมแบบในไฟอ่ะอ๋อมีครับมีไอ้ย้อนหลังในไฟมีครับมีมีมี ย้อนหลังไฟมีหมดครับแต่ว่าจะดูเหรอผมว่าเออจะดูได้ดูได้เพราะว่าแต่แต่ผมไม่เปิดเสียงนะ ผมไม่ดูได้แต่ว่าผมไม่ให้เปิดเสียงนะเพราะว่า มันมีถ้อยคำหยาบคายค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันอารมณ์อารมณ์อารมณ์แข่งไงมันมีถ้อยคำหยาบคายค่อนข้างเยอะ ครับก็เลยบอกว่าอาจจะได้แค่ดูภาพแต่ว่าไม่มีไม่มีไอ้นี่นะไม่ไม่มี ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ดูได้ให้ดูได้แต่ภาพแต่ไม่มีเสียงคุณจะดูเหรอ ดูภาพไม่มีเสียงจะดูเหรอ พี่อย่าบูลลี่ อยากฟังเสียงไม่ได้ อยากฟังเสียงไม่ได้เสียงมันมันมีแบบว่าถ้อยคำแบบว่าเดือดเดือดอะว่าเราเล่นกันตามอารมณ์อะแล้วผมไม่ได้อัดเสียงด้วย ผมไม่ได้อัดเสียงเพราะว่าเสียงมันมันอัดไม่ได้ผมไม่ได้อัดเพราะว่ามันมีแค่เกมเกมเกมสองอัดเสียงแต่ว่า เกมแรกผมไม่ได้อัดเสียง ใช่มั้งใช่ปะ เออไม่ได้อัดเสียง เออมีแค่เกมสองเกมแรกเกมแรกผมไม่ได้เปิดเสียงมั้ง ไอ้ก่อน เออไม่ได้เปิดเสียง ไม่มีเสียงครับไม่มีเสียงผมไม่ผมไม่ได้เปิดเสียง ว่าตอนเวลาเช็คมันไม่ได้ใช้เสียงไงผมเลยไม่ได้เปิดเสียง นะครับ เอาเสียงไม่เอาภาพไม่ได้เอาเสียงภาพเอาภาพเอาภาพไม่ได้เพราะว่าเรามันเล่นกันอารมณ์แข่งมันอะไรอย่างเงี้ยมันเสียงมัน มัน แบบด่าด้วยตีได้ได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ไม่ได้เอาว่าถ้าคนดูนึกภาพไม่ออกผมว่ามันก็น่าจะเหมือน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 ตอนในไฟท์นัวๆกันแล้วแบบว่าแบบว่าตีแล้วแบบแหกปากกันประมาณนั้น ประมาณนั้นว่าเสียงมันดังเสียงทุกคนมันดังกันหมดยี่ห้าคนผมเลยต้องตะเบงเสียงเวลาผมสั่งเพราะว่ามันไม่ได้ยิน ใช่ผมว่าคนดูจินตนาการออกครับจินตนาการออกว่าว่าเวลาอารมณ์แข่งพวกเราเป็นยังไงจริงเพราะคนดูจินตนาการออก เดือดจัดเดือดครับเดือดเดือดโคตรมันอะ แล้วโคตรตึงด้วย ตึงจริงตึงมาก ตึงมากครับตึงมาก แค่เสียงหายพี่พี่ผมก็รู้เรื่องแล้วเออใช่แค่เสียงผมหายคนดูก็รู้เรื่องแล้วว่าผมผมต้องตะเบงกับว่า ให้มันแบบว่า control อะมันต้องขนาดไหน นะครับมันต้องตะเบง control เออฟรีไมค์มันมีแบบว่าช่วงเวลาฟรีไมค์ก็มีเอาไว้เอาฟรีเลยฟรีเลยฟรี free time free time เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
พี่เฉินพี่ไอ้เปิดบอกว่าเปิดเล่นไม่ออก
อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้เปิดบอกเล่นไม่ออก
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้ มันเล่นไม่ออกอะพี่
โอ้ยถ้ามึงเล่นไม่ออกก็พอเถอะ
<laughs>
เอาหลังก็ไม่เนี่ยมาอยู่กับกูกูไม่ได้ให้มึงไปเล่นกูให้มาช่วยกูเถอะไปเล่นอีก
ไม่ใช
ทำเกินหน้าที่
่บอกว่าตอน ไม่ใช่ตอนซ้อมมันเล่นออก
ปัญไม่ปัญหาคือหน้าที่มึงอยู่กับกูปัญหาคือกู
มึงจะเล่นออกไงวะถ้าแต่หน้าสามนาทีอะ
เออ มึงไม่ต้องไม่ต้องออกกับใครมึงมาออกกูนี่กูอุ้มอยู่คนเดียวแล้วตั้งด้วยหันไปมองต้องมองอีกไอ้เหี้ยทุกอย่างครบสูตร มึงก็เห็นอยู่ว่าว่ามันนวลเนียว
เล่นไม่ออก
มัน มันแค่กลัวแบบ จักแต่ว่ามันกลัวพลาดอะ
มึงก็เห็นอยู่
ไม่แต่มันไม่ได้น้องวันนี้คือ
ใช่เปิดถึงบอกว่าถ้า
พี่ว่าวันนี้มึงไม่ค่อยเล่นด้วย
สิ่งสิ่งที่ต้องกลัวพลาดคือการไม่เล่นตามแผนไป ฉะนั้นหน้าที่มึงอ่ะมึงต้องกลับมาอยู่กับกูครับถ้ามึงอยู่กับพี่อ่ะมึงปิดด้วยกันนะสอง
ใช่ใช่
ผมอยู่กับพี่นะ
คนนะเรามาอยู่อยู่แล้ว
พี่เป๋อพี่เป๋ออย่าไปฟังพี่เป๋ออย่าไปฟัง
เออมึงเพิ่งมาวินหลังๆ
ถ้าเรามั่นใจเล่นไปเลย เราต้องเอาเพ
ไม่แล้วแล้วมึงเพิ่งมาเนี่ยมึงเพิ่งมารอบชิงไอ้รอบไอ้รอบที่คัดโดนสนด้วยรอบซาเวียมึงไม่กลับมาเลยครับ
เราต้องมั่นใจ พี่เป๋อพี่เป๋อถ้ามั่นใจ
มึงไป
ถามั่นใจ
มึงไป้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวเอง
มึงไม่
ต้องต้อง
เล่นไป
กลับมาหากู
ทำเยอะ
เล่นไป
เลยครับตอนซาเวียถูกไว้จริงไหมล่ะ
พี่เป๋อเล่นไป
กาตาเวียอ๋อกาตาเวียกลืนเหรอ
ดู replay ได้นะดู replay
มันกลืนเห
ไม่ไม่
ได้นะ
รอ
ทาทาเวียยาวครับยาว
เออให้ดู
มันกลืนใช่ไหมล่ะมันกลืนไง
replay ได้นะ ว่าตอนเจอซาเวียมึงไม่กลับมาหากูเลยนะซาเวียอะ
มันไหลไงใช่ไหมล่ะมันไหลอะ
จนกูต้องตะเบงเรียกตะโกนกลับมา
เสียงไปไหนหมดเนี่ยพี่
คือกูตะเบงตะโกนกลับมามันยังไม่กลับมามึงคิดอะไรแล้วกันนะ
เสียงเสียงมันอยู่ในแข่งไอ้ไอ้หนุ่ม
เออเดี๋ยวแค่
เสียงค้างอยู่ในแมปเหรอพี่
เสียงเสียงมันอยู่ใน map map กับซาเวีย
เออ
ค้าง
ใช่
map map
โอ้โห
หรือ
ลืม
บางลูกอะ
ว่าเป็นหรือว่าเป็นเพราะกินข้าวไปด้วยแข่งไปด้วยวะ
ลืมเอากลับมา
เออนั่นแหละที่มึงบอก map สองที่มึงบอกมึงแดกข้าวอะ
สูสีจัดเลยพี่ดูมันจัด
ไม่ผมกิน
สูสีใช่ปะ
เลยสนุกมากเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่คู่แรกแล้ว
เออแล้วสูสีสูสี ในไฟมันสูสีมากเว้ยในไฟมันสูสีจริง เหลือแค่ช็อตกลางเกมท้ายไฟแหละ
แต่สูสีนะเสียงเขาไม่น่าเป็นแบบนี้
สั่งเรียกผมไหมผมไม่กลับเสียงอะไรอย่างนั้น
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอบที่เจอโดนสดอาจจะไม่ต้องใช้ใช้เสียงเยอะก็ได้ เหมือนรอบรอบเมื่อกี้ที่เล่นแหละไม่ต้องใช้เสียงเยอะเลย
ก็พี่
อะไรน้องบอกว่าพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้มันพรุ่งนี้คงไม่ต้องใช้เสียงเยอะละพรุ่งนี้ได้ชิวแบบว่าชิวๆอะไรกันแบบสบายๆแล้วก็ประมาทแล้วก็แพ้
วันนี้ซ้อมนะพี่
เออได้ได้ได้
นี่เจอใครอะพี่
อะไรนะวันนี้ซ้อมใครอ่ะวันนี้ซ้อมใคร
นี่ซ้อมกับโอดิซิสครับพี่
ซ้อมในเมืองอะหรือไง
ข้างนอกพี่วัดวัด หมายถึงที่มิดนะที่มิดซ้อม
อ๋อชุดมิดซ้อมเออเออได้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 
วัดยูไม่ซ้อมผมเลยไปโพสต์หาทีมซ้อมให้มิดเองเลย
ไอ้เชี่ยแน่นอนปะ
หกนาทีมีคนทักมาเลย
แข่งไปเลยเอ้ย เดี๋ยวมาอยู่ในแข่งเขาดู
เขากี่โมง
มันต้องตะเบงเสียงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวขอพูดน้อยๆนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมแข่งต่อยวัน
เขากี่โมงหนมสี่ทุ่มเหรอ
วันนี้คือยังไม่ได้ตั๋วนะแต่แค่ว่าสายเรามันตึงเราเลยต้องเน้นเราต้องต้องต้องเน้นหน่อย
ใช่พี่สี่ทุ่มครับ
ไม่ตัวจริงมันเพราะตัวตัวที่ต้องลงพอหรือเปล่าตัวของเรา
นะครับเพราะว่าเราเราเจอเราเจอกับซาเวียด้วยเราเจอโนโนโซโนแคร์ด้วยคือสายเรามันตึง
ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
ก็เลยก็เลยพยายามแบบว่า
อ๋อแต่แต่พี่เป็นแทนใช่ไหมเพราะว่าสล็อตหลักวัดอยู่
ไม่ประมาทให้มากที่สุดเพราะว่าอยากเราอยากได้ตั๋ว
นะ วัดหลัก
อะไรนะ
สล็อตหลักพี่เป็นสล็อตหลักไหมของผมก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิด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 ลืม
แต่วัดวัดหลักวัดวัดหลักไง
อ๋อตอนตอนตอนหลักไม่ไม่
ลืมพี่ พี่พี่หลักวอตใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตอนหลักหลักที่ไอ้นี่ที่นี่ ว่าพี่ให้น้องอ่ะเอาเอาเอาคนพร้อมแข่งมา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 สลับ
เอาคนที่แบบสล็อตหลักอะ
อ๋อ
แทนพี่ใช่ครับใช่เพราะว่า
มาซ้อม
อ่า
ให้ตอนหลักมาซ้อมไม่ได้เวลาแต่เวลาจะซ้อมด้วยกันก็มาซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วช่วยน้องดู
ผม ผมก็เหมือนกันแต่ไม่ใช่อะไรพี่ผมอยากซ้อม
เพราะว่ามัน เราน่าจะเข้ารอบแล้วไปที่นี่พี่
อ๋อ แล้ว <coughs> ไม่ไม่ไม่เปิดยังไม่เข้า
ใช่ป่ะ
พี่ก็ต้องต้องคัดอีก
เราต้องรอรอบแปดครับ
อ่ะ โอ้โหทุก
รอบ
กัน
เราแปดอีก
รอบ group stage เราได้แน่แต่รอบแปดอ่ะมันต้องไปเอาต่ออีกเพราะรอบแปดตึงสัตว์เลยมึงเห็นไหมล่ะมีซิมเพิลมีอะไรมาเต็มเลย
โอเคพี่
แต่ว่าที่นี่มันก็ยังไม่ได้การันตีว่าเข้านะแล้วปัญหาคือที่วัดก็ยังไม่ได้การันตีว่าเข้านะตอนเนี้ย
เออ
ที่วัดก็เหลือแค่พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
ไหนจะเหลือชิว
ว่าเหลือแค่พรุ่งนี้ครับ
เต่าคันเอ้ย
ไม่ไม่ต่อน้องไม่เข้ามั้ง
ใช่ดิ
ไอ้หนุ่มมึงผิดพลาดละ
ชื่ออะไรนะทองสุกทองสุก
เออมีทองสุกใช่มีทองสุก
ที่แข็งแข็งอะพี่ชิวทองสุกอีก
ชิวท้องสุกซิมเพิล
อ่ะ นี่ก็ประมาทไม่ได้เนี่ย
ใช่ก็ถึงบอกว่ามันประมาทไม่ได้
แล้วแข่งทีวันไหนอะพี่ยังไม่วันเหรอ
ถ้าแข่งภายในเดือนเนี้ยผมมาทุกแมตช์เลย
อันนี้ห้า
ยิ่ง
แล้วแข่ง
ห้านัดนี้น่าจะไม่มันน่าจะจบแล้วเหลือแค่ของกลุ่มอื่นแต่กลุ่มอื่นก็น่าจะการันตีมาแล้วว่าเนี่ยแบ็กการ์ดโปทองสุกชีโค้ดเบอร์มิวด้าแล้วก็เซิร์ชซิมเพิลไม่น่ามีอะไรผิดผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
ก็เหลือแค่กรุ๊ป A กับกรุ๊ป D ป่ะที่แข่งให้ครบห้าแมตช์
ใช่ใช่แล้วพอครบห้าแมตช์พี่คิดว่าน่าจะทิ้งเวลาไม่นานเขาน่าจะต่อเลยป่ะเขาพี่บอกปะล่ะพี่เลื่อนดูมันไม่มีอะ
ถูกไหม ฮัลโหลใครรู้บ้างป่ะสมมติถ้าเราจะแข่งต่อ ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ซิมเพิลแพ้เซิร์ชด้วยนะเว้ยพี่
ซิมเพิลแพสเซอร์ดอ
แพ้สามหนึ่งอ่ะ
ที่ยี่สิบเอ็ดนั้นพรุ่งนี้หาซ้อมนะ
ล่าสุดเลยเขาเพิ่งลงเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
บอกว่า
ซ้อมเปล่า
โอเคนะยี่สิบจับสายยี่สิบจับสายยี่สิบ
น่ากลัวทำเป็นเล่น
เซิร์ช
เอ็ดแข่งต่อพี่
เซิร์ชสามหนึ่งซิมเพิลอ่ะ
ยี่สิบพรุ่งนี้พรุ่งนี้จับสายยี่สิบไปแข่งต่อ
โอ้
เออ ที่ที่มันบอกนะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ได้กรุ๊ปเร็วหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้ที่บอกว่าไอ้นี่ตบซิมเพิลด้วยเซิร์ชตบซิมเพิลด้วยนะ
เซิร์ชเหรอสีแดงป่ะเซิร์ช
เออเออ
ใช่ป่ะใช่สีแดงป่ะวะที่เนี่ย
ก็หมายความว่าถ้าเซิร์ชตบซิมเพิลจริงๆอ่ะแปลว่ารอบรอบเข้าไปหมายถึงว่าคะแนนเซิร์ชอาจต้องขึ้นอันดับหนึ่งนะถ้าผลต่างมันดีกว่า ขึ้นหนึ่งแน่ เหลือแค่แข่งวันนี้รู้ผล
เซิร์ชขึ้นหนึ่งพี่เซิร์ชอยู่ที่หนึ่งซิมเพิลที่สอง
มันเขาเอากี่ทีมเอาทีมเดียวป่ะหรือสองทีม
สอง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 ไปเจอ
สอง
ก็เหลือแปด
รอบแปด
แข่งโคตรแข่งโคตรมันนะพี่
เอาแล้ว ไม่งั้นงั้นกรุ๊ปเราอ่ะแล้วกรุ๊ปเราใครเข้ามาอีกทีมหนึ่งก็ต่อไม่เหรอพี่
คิวไง
ไม่ไม่ชิวดิเองลืมชิวได้ไงชิวชนะเต่ามาแล้ว
อ๋อชิวเหรอชิว อ๋อเออชิว
มันแหละไปซ้อมให้เขาไอ้เขาเก่งเลยทีนี้
ที่อื่นเขาไอ้นี่กันหมดแล้วนะพี่ได้ตั๋วรอแบบซ้อมไปแข่งในลีกของเรายังชิงกันอยู่เลย
รออะไรอ่ะ
รออะไรอ่ะ
สองที่เลย
สองที่เดียวว่าแต่ที่นี่เลยที่นู่นก็ด้วยวัดหลักไอ้สัตว์
ที่ไหน ไหนโอ้เออใช่วัดก็อี
วัดหลักยังไม่
วัดหลักยัง
กวัดก็เพิ่ง
จบเลยเฮีย
เพิ่งชิงเอง
เพิ่งสองวันแรกเพิ่งเริ่ม
เออเพิ่งสองวันแรกเอง
ไปที่ไหนตอนไหนกูยังไม่จบเลย
งั้นผมหาทีมพรุ่งนี้เลยกันถ้างั้น
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้พวกห้องไอ้นี่ดูลูกกูหายไปไหนวะห้องดูผลแข่ง
พรุ่งนี้ผมหาทีมซ้อมนะ โค้ชอะ
ห้องไอ้นั่นพี่ห้องทัวร์นาเมนต์อะเห็นปะข้างล่าง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่ใช่พี่ ไหนวะ
มันจะอยู่คำว่า Mid Tournament eSport อะหัวข้อมันอะ
อ๋อแล้วกดหัวข้อมันใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้มันเป็นห้องไม่ใช่เหรอวะ
เอาไอ้หัวข้อมันอยู่ใต้คำว่าส่งยี่ห้ายี่ห้าพิเศษอะใต้อีเวนต์อะ
ไปดูเลยไอ้เฮีย เสียงมองจอคำพี่ว่ะเออผมเสียงได้เออใช้เสียงเยอะครับพอดีเสียงในไฮฉะนั้นวันนี้ผมต้อง save เสียงเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องแข่งอีกนะครับฉะนั้นขอ save เสียงหน่อยนะวันนี้วันนี้อาจจะแบบว่าไม่แหกปากเยอะนะงดแหกปากงดแหกปากเพราะว่าพรุ่งนี้แข่งอีกครับ เสียงไก่จ้าเลย ใช่ เอ้ยไอลง iron มีคนขายปะ iron อะ iron อะ iron กับระเบิดมีคนขายปะ
ซื้อเอาทำอะไรพี่ iron ระเบิด
เอาตีนี่น้องมาเชขั้นสุดอะ
อ๋อเออ พี่โดนัลด์ทำเขาซื้อ iron ไป
ใช่เหรอซื้อทำอะไรไอไอเดลน่าซื้อไปทำอะไร
เดี๋ยวเราเขาซื้อไปทำไม้อะไม้อะ
อะไรกำลังเริ่มมาถือหันมาทีกูตาย
แน่นอนแน่นอน
ไม้ยังไม่ติด พี่ได้เอาผ่านเหรอเอาผ่านแรงปะ
เบิร์ให้เบิร์ให้ เหรอครับเหรอครับ
มีสิบมีสิบเจ็ดลูกครับเฮีย
เปิดเพลงฟัง
ระเบิดแล้วครับเอาเอามาเยอะๆที่ไหมเอาเยอะๆที่เลยได้ไหมได้ไหมเยอะๆที่เลยได้ไหมได้ไหม
เอาไหมครับระเบิด อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออแลนดูไว้ครับแลนดูไว้ครับแลนดูไว้
ได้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 เดี๋ยวผมไปนะรอแป๊บ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับผม
อุ้ยตอนแรกผมคิดว่าทะเบียนตองแต่เขา ผมคิดว่าทะเบียนตองตอนแรกอะ
ช่วยมาพี่จะพับจอไว้
เอาผ่านแรงนะเนี่ย พี่ตั้งเต็มยังอะพี่เฉิน
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วนะเต็มสุดแล้ว
อุ้ยแรงนะพี่
แรงแรงพี่เขาว่าแรง
ดรอปเรามาแล้วนะออกไหมออกไหมออกไหม
ไอ้เหี้ยแรงเลย
มันวาร์ปทันเนี่ย มันวาร์ปทันเอ้ยไม่ทันไม่ทันออกออกเลยออกเลย
เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน
เออเราลูกไหนนะ
อุ้ย
สี่พี่เราลูกสี่เจอแก๊งโหดอ่ะ
โอเค
อุ้ยพี่เฉินยังดีอะ
เฮ้ยแล้วไอ้แก๊งเราไปไหนไอ้ดอกปะมาดิเลยวอร์มเนี่ยของดีเลยเนี่ยไอ้ดอกปะ
อุ้มหก
ใช่นั่งนั่งหกคนก็ยังเร็วเหมือนเดิมนะพี่ลองแล้วแต่ว่าแรงลดลงอ่ะแต่ว่ามันก็ยังแรงอยู่ดีอ่ะ
อุ้มหกมีภาพอะผมบอกให้
เอออุ้มหกอ่ะ
แต่เจอ อี เอ็ม พี เรียบร้อยเลย
เออ เอ พี โหด
มันวางคือมันวางคาไว้ถือว่าพี่เข้าไปในวงคือแตกเลยปะพี่รู้ไหม
อะไรนะว่าอะไรนะ
พี่วาง อี เอ็ม พี คือวางไว้แล้วเขาเราเข้าวงปุ๊บแตกหมดเลยนะดับเลยไม่ใช่เหมือนที่วัดใช่ปะ
เราลูกไหนนะไอ้ดอก
แค่ยางแตกไปเหรอแค่ยางแตกหรือว่ารถดับ
ยางแตกแล้วก็พังแล้วก็ล่วงรถเลยครับพี่
โอ้โหดว่ะ
ก็คือมันไม่ได้ทีรถทีนี้แต่แบบว่าดอกเดียวพังเลยถูกปะ
ใช่ใช่ถ้าฮอบินผ่านก็คือฮอล่วงเลย
ฮอบินผ่านฮอล่วงเลยเหรอวะ
ใช่แต่แต่ว่ามันไม่ได้สูงขนาดนั้นพี่แต่ว่าถ้าฮอบินบินแบบบินต่ำแล้วก็แบบเราเราวางปุ๊บพังเลย
ไม่แต่
แล้วนาโนอะนาโนเป็นอะไร
พี่ลองได้
ไม่เลยยังไม่รอนานปะ
สามนาทีครับพี่สามนาที
เก็บไปก่อนดีกว่ามั้งลองเหรอเขาให้มาลองเหรอ
ใช่เขาให้ลองพี่เขาน่าไม่ให้ใช้นอกเวลา
แล้วนาโนเป็นแบบไหนวะแบบใช้แล้วหมดเหรอ
ไอ้ดับลูกไหน
ใช่ใช้แล้วหมดมันเขาบอกว่าถ้าเป็น
ตามเพื่อนมาดิ
นาโนมันต้องใช้
เออตามเพื่อนกันหน่อยดิตามเพื่อนกันหน่อยดิ airdrop มาตามเพื่อนหน่อยดิทันปะเนี่ย
อ๋อใช้สองตัวแต่เต็มร้อย
ใช่ยิงลดทีละสิบสิบสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนาโนได้จากไหน
ลุงขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึงนะขอกินข้าวนะครับยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
ไม่แต่ต้องใส่สองตัวใช่ไหมเต็มร้อยอ่ะ
ใช่ถ้ามินินาโนอ่ะ
ก็สิบนัดถูกป่ะ
ใช่
เออดิ
อ๋อมินินาโน
แม่งคอแตก
แสดงว่ามันต้องมีนาโนแบบที่ซ่อมได้มาใช่ไหม
สิบนัด
เลยเขาไม่ได้บอกอะไรเลย
เอาจริงนะ
แต่ทำไมใส่นาโนต้องมีเอฟเฟกต์
ไม่ได้เอาจริงครับเราเราเราแค่ตั้งใจเล่นเต็มที่ครับเราตั้งใจเล่นเต็มที่ว่าเขาก็ตั้งใจมาเราก็ต้องตั้งใจมาถูกไหมล่ะไม่งั้นเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ครับถ้าเราไม่ตั้งใจเราแบบว่าเราประมาท
เราก่อนนะลูกหน่อยนะลูก
เราไม่เต็มที่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยแก๊งเราอยู่สิบสิบสามคนเองจริงดิ
จริงพี่มันช่วงนี้น้องแข่งไง
ไม่น่าใช่แต่แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะก็ยังอยู่ครบนี่แต่ไอ้ที่แข่งไปไหนอะ
ไม่รู้เลยพี่
ไอ้เฮียเล่นนอกวงแล้วมั้ง
ลองเอานาโนมาใส่ airdrop ไหมพี่
อย่าเลยอย่าเลยไม่เอาหรอกใช่ไหมเนี่ยเอาหยิบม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 าไม่เขาบอกให้เอา test เขาให้ test เขาให้
แต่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 เมื่อเย็นเมื่อเย็นโดนโดนใส่เกาะใส่แล้วพี่เกาะนาโน
test เอาไปเลยเอาไปเลย
เมื่อเย็นตอนไหน
เมื่อเย็นตอนสี่โมง
ออกกันดิพี่ก็อยู่ไงเมื่อเย็นใช่ปะ
ใช่ใช่ที่วิชั่นอ่ะ
พี่เจ็ดพี่แย่แล้วเขาดูผมผมต้องนี่ผมต้องพยายามเก่งให้เสียงมันออกนะไม่งั้นถ้าเกิดผมไม่เก่งเสียงมันจะไม่ออกเรียนประมาณนี้โอ้สวัสดีครับ
วันนี้ลาสามคนเองนี่
อันนี้คือผมพยายามตะเบง
ที่เหลือไปไหนกัน
ผมพยายามตะเบงแบบว่าเก่งให้มันออกไม่งั้นเสียงไม่ออก
ไม่รู้จี
นะครับนี่อันนี้คือตะเบงนะไม่งั้นถ้าไม่ตะเบงเสียงมันจะไม่ออกครับ
เล่นเล่น
ตรงไหนนี่
ขอเพนเกาะ
ส่วนสอง
ลูกลูกสี่โซนสอง
สี่ส่วนสอง
เอ ดีครับ
ส่วนของอันนาเนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นไรไม่ไม่น่าเป็นอะไรหรอกไม่ไม่หรอกไม่สบาย
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อคืนพอไฟผมดับผมไม่ได้เข้ามารับพี่ เมื่อคืนได้น่าได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวทิ้ง
ยี่ห้าตัว
ทิ้งทิ้ง cooldown สักแป๊บนึงครับผมว่าเสียงมันน่าจะกลับมาเดี๋ยวต้องทิ้ง cooldown ให้ผมสัก
ไม่ได้กี่ตัวสองตัวเองเหรอ
ใช่ใช่แต่วันนี้นอกเวลาก็ให้สองตัว
กลับมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวกลับไปรับหนม
ถ้าผมเบรก cooldown แบบถึงไม่งั้นผมผมเพิ่งแหกปากมาแล้วไว้ผมมาพูดต่อเลยเสียงมันไม่มาตอนแรกที่ผมยังไม่ขึ้น stream ตอนแรกหนักกว่านี้นะ
ปืนก็ได้นะพี่
แล้วคือเสียงผมผมผมตะเบงผมเก่งให้พูดอ่ะมันยังไม่ออกอะนะผมเลยรอขึ้น stream สักแป๊บนึงเพราะว่าเสียงมันไม่มานะครับใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะพูดแบบเบาๆอย่างนี้ไปก่อนเพราะจะได้ไม่ต้องใช้เสียงเยอะ แล้วก็จะไม่ต้องเกร็งคอด้วยไปคุยง่ายๆคุย
เอ่อ
อะไรแบบนี้ไปก่อนนะโอเคไหมผมไม่อยากเกร็งคอพูดเรื่อยๆผมเจ็บคอ
น่าน่าจะมีลาแค่
ก็ดู
เออเอาชุดที่แบบว่าต้องเอาเอาไว้แข่งอะ
ใช่
ที่แบบว่าได้ตั๋วแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวได้ตรวจแล้วผมน่าจะ
เรียกอีกเหรอ
ว่าคุยกับพี่เฉินไปแล้วครับพี่ น่าจะรับเพิ่ม
เอาพี่เฉินอย่างนี้เราต้องซ้อมให้น้องไหมเนี่ยพี่พวกนี้อันเนี้ย
ซ้อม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 ไม่ถ้าถ้าน้องถ้าน้องจะซ้อมมันซ้อมได้แต่ว่า วันนี้ถ้าวันไหวว่ามันอยู่ครบอยากซ้อมให้น้องนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงไอ้พวกไอ้พวกเราไม่ไม่อยู่ครบหรอกพี่หมายถึงว่าจะซ้อมให้น้องคือเราจะไปเล่นเล่นกับน้องไหมคือแบบว่าเราจะไป
เราอยู่ทีมตรงข้ามไม่ไม่เราต้องอยู่ทีมตรงข้ามซ้อมน้อง
วันนี้ไม่น่ามีใครอยู่นะพี่
ถ้าซ้อมให้น้อง
น่าจะมีแค่
อยู่ทีมตรงข้ามซ้อมให้น้องงั้นน้องตามแผนไม่ทันเฮ้ยมาดิ
สองแก๊งนะ
น่าจะมีแค่สองอย่าง
บางพี่เล่นหลุมเป็นหลักเล่นหลุมเป็นหลักคนมึงน้อยเล่นหลุมเป็นหลักแกล้งล่อล่อแกล้งล่อล่อถอยกลับมาเล่นหลุมเชื่อกูแกล้งล่อล่อให้เขาเอ้ยทำเหมือนว่ามึงล้มอ่ะแล้วเขาเดินมาปิดมึงแล้วเล่นหลุมเป็นหลัก
เออติ๊บพี่เห็นแล้วนะ
อยู่ดันมีอีกดันมีอีกดันมีอีก
ลองไงพี่
หลุมนักธุรกิจนะหลุมนักธุรกิจนะ
วับวับจับ
ดันมาดันมาไปดูพี่โดนซ้ำนะ
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้
แก้แก้แก้ขวาหน่อยแก้ขวาให้หน่อย
หลุมสอง
แก้ขวาให้หน่อย
เล่นหลุมสองเล่นหลุมสองเล่นหลุมสอง
ปืนให้เพื่อนหน่อย
พี่โดน
ผมดึงระยะให้นะ
วิจูยิงเยอะๆค่ะปืนให้เพื่อนด้วยวิจู
มีการมาอ้อมอ้อม
พี่เฉินลงลง
ดูไว้เลยตายตายตายโซนที่คุยกันเล่นโซนที่คุยกันโซนคุยกันพอดูไว้
คนอยู่ในร่องหนึ่งนะ
วิจูดันอ้อมมา
โซนที่คุยกันพอ
บุ๊บบุ๊บทะลุเข้าหลังมากับกูนะ
ฟังเพื่อนเยอะ
เอาพี่โทหน่อยพี่โทหน่อย
เตะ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 
ก็หนึ่งนอนอยู่
ยูมองเพื่อนนะ
ดูไว้ดึงหนึ่งเพื่อนมาเล่นทางโซนที่คุยกันพอ
เอาใหม่ไปเอาใหม่เออตัวยืนตัวยืนโอ้
ปืนปืนก่อนได้นะปืนสี่
ยูเล่นมีดได้เยอะใครมีมีดเป็นมีดเลยเล่นมีดเลยวิจูใครมีมีดเล่นมีดเลยวิจูใครมีมีดเล่นมีด
ปืนเราโดนลวงนะดูไว้
ต้องเอาตัวรอดนะ
แทงไงแทงอยู่แทงอยู่
เฮ้ยขาดบอลคนนึง
มีมีดเล่นมีดนะ
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ๆเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนด้วย
จะไปล้วงพี่นะ
ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่ดึงระยะให้อยู่
ไว้ค่อยๆเล่นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนปืนมาแก้
เรามาให้มองสุดหรอ
ในหลุมตายหมดในหลุมตาย
ค่อยๆไปนี่ได้ไหมพี่ในหลุมเขาตายหมดแล้ว
ตายในหลุมเพื่อนตายในหลุม
ในหลุมในหลุมข้างแล้วผมยิง
เพื่อนด้วยนะวิจู
ดูไว้ดูไว้ค่อย
พี่ไล่เกียร์เป็นพี่ไล่เกียร์เปิดข้างบนให้อยู่รอบนึง
พี่เฉียงข้างตัวใกล้พี่ได้นะ
ได้ได้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเออกดใช่ปะกดได้ใช่ปะกดให้หน่อยนะ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยวิยูรีเพื่อนหน่อย
ผมอยู่หลุมขวา
เปิดกดกลางได้ไหมไม่ได้
คนข้างหลัง
กดกลางให้หมดดิ
กดกดกลางหมดแล้ว
ขัดขัดไม้เพื่อนหน่อยขัดไม้เพื่อนหน่อยวิยูขัดไม้เพื่อน
อ๋อ
ขึ้นไปชุบแป๊บนึงเด็ก
เปิดมันอยู่ตรงไหนครับมึงวะ
สวยพี่
ตายหมดไม่มีคนชุบ
เบบี้ชุบพี่ข้างบนข้างบน
ครับขอโทษครับ
พี่โทษ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอชุบอยู่ผมชุบอยู่ขอคน
ตายเลยตายนะ
ไม่ตาย
วิจูวิจูเอาเพื่อนมาอีกช่วยเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
พี่ยิงด้วยเนาะ
ขอขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งครับขอคนหนึ่ง
แก้ปืนแก้ปืนหน่อย
ขอคนหนึ่งเตะให้ผมหน่อย
เฮ้ยใครอ่ะ
พี่แกอยู่
เขาอยู่โซนสาม
ไปไปโดนพี่โดนพี่ซ้
พี่เฉินไปตีโดนซ้
ยิงดิยิงหน่อยยิงหน่อยเห็นป่ะพี่
แป๊บนึง
ยิงให้เรายิง
คนนะก็หกสองคนนะ
ไม่ต้อง
ำไอออนไลน์ปะ
เพื่อนโดนเคลียร์ทีละฝั่งอะ
เพื่อนตายในหลุมนี้
เฮ้ยปืนปืนปืนพี่โดนปืนเขายิงมัน
ไม่ตายนะ
พี่เห็นตายพี่เห็นตายพี่เห็นตาย
เฮ้ยไม่ได้มอง
วิจูเขาแก้ทีละโซนทีละโซน
ออนกลับมานี่ออนกลับมา
อะไรพี่ติ๊บ
เพื่อนตายเพื่อนตายหาเพื่อนหน่อย
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
ยาวกู
สวยน้อง
เฮ้ยไม่ยาวเว้ยน้องไม่หูดับเว้ย
เฮ้ยดูไว้กลับไปเล่น
ไม้ผมได้ไหมยิงไม้ให้หน่อยได้ไหม
กลับมาโซนเดียวกันได้ไหมกลับกลับมาโซนเดียวกันหน่อยกลับมาโซนเดียวกันหน่อยกลับมาโซนสองหน่อย
พี่พี่พี่กลับกลับมาเล่นด้วยกัน
ช่วยไหมแล้วพี่ช่วยไหมแล้ว
วิจูมาเล่นมาเล่นมาเล่นข้างบนวิจูมาเล่นข้างบน
เฮ้ยโทษหนู
ใครไม่เห็นวงมาเล่นข้างบน
จูชุบยู
พี่โทษตายนะ
ปืนปืนพี่ ปืนปืน
เพื่อนหน่อยรีเพื่อนอีกวิจูรีเพื่อนอีก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งอย่าแย่งไม่ปิดอย่าแย่งไม่ปิดปืน
เล่นเล่นพี่หน่อยเล่นครับ
เที่ยหลังเข้าครับ
เร็วเร็วเร็ว
เพื่อนหนูนะ
อุ้ย
เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดูวงดูวงด้วย
ชุบชุบ เล่นไปเลย
อย่าเอ้ยอย่าเพียกาก
สับได้นะเหลือน้อยแล้วสับสับได้
มาด้วยกู ไม่ทันแน่เลยว่ะ
สับได้สับได้
คุยกันเยอะๆหนูคุยกันเยอะๆเด็ก
ชุบพี่เพชร
ตาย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 
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยานะพี่
ๆเพื่อนคุยกันเยอะๆมันแรงนะ
วิจูวงบางนะดูดีๆนะ
อย่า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 ยิงอย่ายิงเยอะพี่อย่ายิงเยอะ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 
ดูไว้ช่วยดูไว้
ไปแล้วกู
แม็กตายนะ
การมีด
แม็กเด้งดีแม็ก
ตัวชุบ
ดึงวันนี้ดึงวันนี้ดึงวันนี้ดึงเพื่อนนี้
วงบางดูดีๆนะ
เพียไม่เจอว่ะเฮ้ย
วิวดูเพื่อนด้วยเช็คเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
แต่แต่แต่
วิจูเขาวงได้ปะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้หมดดิ
วงแรงนะวงแรง
ดึงเพื่อนหมดดึงเพื่อนหมด
เคลียร์นอกวงแล้วค่อยดันเข้าไปนะ
ออกมามาชุบ
โอ้ตายว่ะเฮ้ยพวกมาพี่ไม่เจอ
พี่พี่วอนข้างหลังพี่วอนพี่วอนโซนสี่
ระวังระวังมีดไประวังมีดไประวังมีด
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยตัวสอง
เฮ้ยพี่จะตายพี่หาไปไม่เจอรอบนึง
พี่เสียดายหน่อยพี่
ยิงหน่อยยิง
เฮ้ยเรียนตาย
เขาวอลหน่อยด้วยเขาวอลหน่อยด้วย
ดีเพื่อนหน่อยดิ
ชุบเลยเนาะ
ดีเพื่อนก็หน่อยดีเพื่อนก็หน่อยอย่าอย่าข้ามศพเพื่อนวิจู ดีเพื่อนก็หน่อยดีเพื่อนก็หน่อย
เปลี่ยนปืนให้
กลับมาเล่นโซนนี้หน่อยเดี๋ยวไว้กลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาเล่นโซนนี้หน่อย
ดีเพื่อนหน่อย
วิววิวเพื่อนตาย
เด้งหลังเข้า
แต่แค่โซนนี้หน่อย
ไม่ต้องยิงคนชุบนะ
ยิงยิงจากหลุมทิพย์คือจุดที่ safe ที่สุดเชื่อกูยิงจากหลุมใช่ใช่มึงต้องเล่นอ่ะเชื่อกูอย่างก็ safe กว่ามีคนชุบอย่างเดียวก็ได้
ไม่ต้องยิงตัวชุบไม่ต้องยิงตัวชุบ
สวยพี่ผมไปเอา
เดี๋ยวเอ้ยนั่นนี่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 โซนนี้หน่อยโซนนี้หน่อยมาโซนนี้หน่อย
หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อน
ให้หน่อยค่ะให้หน่อยค่ะให้เพื่อนหน่อย
เอาพี่โทหน่อยพี่โทตายนะ
ไปดูในโซนเหนือ
เอ้ยโทษโทษครับพี่พี่
ยัดเดี๋ยวก็ตายพี่ยัดเลยยัดเลย
ยิงแล้วพี่ครับ ตายพี่ตายนะ
นะผมตายเข้าวงนะ
วันตายวันตายวันตาย
รีเพื่อนหน่อย
ก็ตาย
อยู่รีเพื่อน
เพื่อน
ตาย
เดี๋ยวเป็นพี่พี่โทเกิดพี่
ไว้กลางหน่อย
ชุบชุบพี่พี่ตาย
ไว้
ตาย
เอาหนึ่งดิเอาหนึ่งได้ปะ
วิจูค่อยๆเล่นเด้อปืนปืนระวังด้วยวงแคบแล้ววิจู
โดนฟีดเฉยๆนะ
เดี๋ยวพี่
มากเลยอ่ะ
แต่เดินแล้วไปเดี๋ยวพี่ช่วย
ดูไว้ดึงเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อน
ติ๊บ ของพี่
วิจูคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยชุบเพื่อนด้วยวิจูชุบเพื่อนด้วยวงแคบแล้ว
ลง
รถปืนรถปืนหน่อยรถปืนหน่อยวงแคบแล้ว
วงหน่อยเพื่อนต้องวงหน่อยเพื่อนโดนนะ
บอกให้พี่
สวยเนี่ยน้องชาย เพื่อนก่อนนะ
ไปซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
วิวรีเพื่อนหน่อยวิวรีเพื่อนหน่อย
เฮียไม่ใช่เพื่อนกูนี่
เอาเพื่อนก่อนนะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยได้ปะ
ด้วย
กลางตรงกลาง
ฮัลโหลยินยินหน่อยยินยินยิน
มาชุบพี่หนุ่มให้หน่อยนะมาชุบพี่หนุ่มให้หน่อยดิพี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มมาชุบพี่หนุ่มหน่อย
วิจูดูเพื่อนหน่อย
ขอบวงขอบวง
มาชุบพี่หนุ่มให้ต่อยให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
ไอ้ชุบเองก็ได้
เอาเอาหัว
ทำไมอุ้มมันมีปิงวะ อุ้มไม่ค่อยติดเลยอะ
วิจูดูเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนเยอะๆครับวิจูดูเพื่อนเยอะ
กันหน่อยพี่กันหน่อยกันหน่อยพี่เหมยพี่เหมย
ต้องกลางกล่องเยอะ
พี่ลิลลี่สวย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 
วิจูดูเพื่อนเยอะๆนะเล่นเล่นมีดด้วยเล่นมีดกันด้วยใครมีมีดอ่ะ
เราพี่กันแล้วเล่นมีดเปลี่ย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 นมีด
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
พี่ให้พี่ให้
เขาวอได้ปะเขาวอได้ปะ
เล่นนอกวงแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ผมไม่นึงน้อง
กันไหนกันไหนขอบคุณขอบคุณครับ
แรงนะวงแรงนะดูวงไหน
ระวังวงนะระวังวงนะ
มีมีปืนอยู่ข้างนอกนะมีปืนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งนะ
พี่ช่วยไปกดเล่น
โทษทีครับ
วิจูเล่นมีดเล่นมีดเยอะเล่นมีดเยอะวิจู ระวังด้วยระวัง
นมนมมองซ้ายยิงให้พี่หน่อยนมนมซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
เยอะนะ
เออคนนั้นแหละยิงให้หน่อยที่มันนั่งในปั๊มยา นมพี่โดนกดนะ
ปั๊มยาเยอะแล้วลูก
ไว้พยายามเล่นซ้ายกับวงดิ
อย่าแยกกันเล่นอย่าแยกกันเล่นวิจูไว้ใจเพื่อนหน่อย
ไว้พยายามเล่นตรงโซนสี่ ไว้พยายามเล่นเล่นเล่นตรงวงโซนสี่
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ต้องชุบเพื่อนมาหนมพี่ฝากชุบให้นะหนมยิงให้พี่นะ
เขามีปืนข้างนอกนะพี่เฉิน
ขอโทษครับ
พี่เฉินอยู่
พี่ชาย
เขายิงอยู่ข้างนอกนะสองคน
แล้วยิงกดได้
พี่ตาย
ใครมีปืนสี่ยิงกดไว้เลยยิงสู้เลยใครมีปืนสี่ยิงสู้เลย
เพื่อนด้วยเนาะหาเพื่อนด้วยนะวิจู
อุ้มเขาพี่ขอโทษเขาด้วยนะ
ไปชุบเองดีกว่า
หาเพื่อนเข้าวอหน่อยเพื่อนเพื่อนน่าจะหาย
ไปชุบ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 
ใครมีปืนเปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนยิงกดคนที่ของนอกหน่อย
ลมแล้วลมแล้วลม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 
ไปไปไป
ระวังวงนะวงแรงนะวงแรงนะวงแรงนะเดียว
มาตาระวัง
วงแรงนะผมเสียนะระวังระวัง
นมชุบยากว่ะ ซื้อเวลาดีกว่าหนม ซื้อเวลาดีกว่า
ระวังนะระวังนะ
เกียร์เกียร์พี่
ระยะพี่ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเหมือนกันอะ
สิบเกียร์ไหวปะล่ะ
เธอระวังเธอระวังระวัง
ระวังวงเด้อ
เข้าหลุมก่อนได้หนมล้อมหนึ่ง
เขาไม่ถึง
ไปแน่เลยกู โอ้ สมัยเรียกซะแล้ว
ดูว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ของครับของครับพี่ของครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เว้ยได้ใช้ปืนคุ้มสักทีเว้ย
อ่าเล่นเล่นบ้านฆ่าเลยฆ่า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 ไปบ้านไม่ทัน
ฆ่าฆ่าหน่อย
ฆ่าหน่อย
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
อะไรเปิดอยู่รออยู่พี่เหรอ
บีเอ็มไปกันบ้างนะพี่
โอ้เฮียสิบเจ็ด
คันนี้คันนี้คันนี้
ไปครับว่าไง
สิบเจ็ดลูก
ระเบิดเหรอระเบิดเดี๋ยวไว้โอเคเท่าไหร่เท่าไหร่
แสนเจ็ดพี่ลูกละหมื่น
ไปตามอีกสองไอ้ตามอีกสอง
ครับ
ของครับพี่
มันไม่ขาดขาดสองนะมีใครไปไหม มีมันไปปะ
ไปบ้านเลยปะเปิดปะ
ไปไปขึ้นมา
ตีก็ผัด
โอ้ย
นี่ นี่เอาผาดโห มันมัน ผาด
เอาผ่านหน้าร้อยกว่าล้านนะพี่ว่า
ร้อยเลยเหรอ
ถึงนะ ไปป่ะไอโด
ขาดนะพี่
ร้อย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 เท่าไหร่ไม่รู้แต่ร้อย
พี่เฉยเปิดเท่าไหร่ยังไม่ได้ละคันหนึ่งเลยพี่เปิดเปิดกันเยอะ
พี่เปิดพี่เติมไปห้าหมื่น
ไม่ โดโดนัลด์ทำก็ไม่ได้พี่
เออ มันมันมันออกมันออกแบบว่าออกมาเป็นเศษเหมือนกัน มันไปแลกกันต่อ
อุ้ยแต่แม่งโกงแม่งดีอ่ะเอาง่ายๆมันดีแล้วเอามาดีอ่ะ
โกง โกงพี่ว่าเรามันโกง
แม่งดีเลยอ่ะแม่งดีแบบดีอ่ะแล้วขับดีๆแบบ มีหายอ่ะ
นี่มึงนั่งหกดูอย่างเร็วอ่ะมึงเรานั่งคนเดียวเดี๋ยวเปิด
หายอ่ะ
เดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวพี่
ไม่แล้วกระจกดำอ่ะไอ้เปิดแล้วดูปืนหกกับปืนหกกระบอกคิดภาพดิ
ว่าถ้ารถคันนี้เข้าไฟอ่ะ อุ้ย
หาย
แรงไปเลย
หายไปไหนวะ
แรงไปหน่อย เออเราขับเดี๋ยวเราขับคนเดียวเดี๋ยว อย่าไปไกลแล้วสองนาทีนะ รถมึงดับมึงซ่อมก็คืนไปทันแล้วนะ